วันนี้นะคะเอวาจะมาร้องเพลงทะเลใจให้ทุกคนเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะกับสิ่งที่เจออยู่ไม่ว่าจะเป็นความลำบากในชีวิตอยากท้อแท้อยากทำตามความฝันแต่ท้อแท้หรืออะไรก็ตามก็อยากมอบเพลงนี้ให้ทุกคนนะคะในวันนี้ เพลงทะเลใจของพี่แอดคาราบาวแม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝันวันที่ผ่านมาไร้จุดหมายฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจเป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกันเหมือนชีวิตผ่านคืนวันอันเปลี่ยวเหงาตัวเป็นของเราใจของใครมีชีวิตเพื่อสู้คืนวันอันโหดร้ายคืนที่ตัวกับใจไม่ตรงกันคืนนั้นคืนไหนใจแพ้ตัวคืนและวันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจท่ามกลางแสงสีสิวิไลอาจหลงทางไปไม่ยากเย็นคืนนั้นคืนไหนใจเพ้อฝันคืนและวันฝันไปไกลลิบโลกดังนกน้อยลิ้วล่องลอยแรงลมโบกพออับโชคตกลงกลางทะเลใจทุกชีวิตดิ้นรนค้นหาแต่จุดหมายใจในร่างกายกลับไม่เจอทุกที่ก็ซ้ำเพราะใจน่ะพร่ำเพ้อหาหัวใจให้เจอก็เป็นสุขคืนนั้นคืนไหนใจแพ้ตัวคืนและวันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจท่ามกลางแสงสีสิวิไลอาจหลงทางไปไม่ยากเย็นคืนนั้นคืนไหนใจเพ้อฝันคืนและวันฝันไปไกลลิบโลกดังนกน้อยลิ้วล่องลอยแรงลมโบกพออับโชคตกลงกลางทะเลใจ แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไร้จุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีตลอดกาล เพลงโปรดของเอวาก็ขอมอบบทเพลงนี้ให้ทุกคนที่กำลังสู้กับ เรื่องราวของตัวเองอยู่ในตอนนี้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนให้ผ่านพ้นไปได้ เพราะว่าเมื่อวันหนึ่งที่เราทำได้เราจะภูมิใจมากๆ เหมือนกับการปีนภูเขามันจะยากลำบากมาก แต่ถ้าวันหนึ่งเราได้ขึ้นไปชมวิวบนภูเขาอะไม่ต้องถ่ายรูปอะภาพนั้นก็จะอยู่ในความทรงจำเราตลอดไป ที่เราจะสามารถย้อนกลับไปมองเห็นได้เสมอ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ Love you <laughs> รักทุกคนมากๆเลย ขอบคุณนะคะสำหรับ ทุกคอมเมนต์ความรักที่ให้เอวาปีนี้เป็นปีที่พูดได้เลยว่าชีวิตเปลี่ยนอะไรเกิดขึ้นเยอะมาก แต่เอวารู้สึกโชคดีมากๆ ตอนนี้ที่ได้เล่นหกฉากครับจานได้เจอพี่นิกกี้ ได้เจอโกบอย ได้เจอคนดีๆในชีวิตที่จริงใจกับเอวาด้วย ก็รู้สึกโชคดีมากๆ แล้วก็จะทำหน้าที่เอวาทุกอย่างให้ดีที่สุด แล้วก็ขอบคุณกำลังใจจากทุกคนจากใจจริง ๆนะคะ อยากจะบอกว่ารักทุกคนมากๆเลย คนแปลกหน้าที่เราไม่เคยรู้จักกัน ไม่เคยเจอกัน แต่ทำไมเรารักกันได้มากขนาดนี้ ก็หวังว่าเพลงนี้จะส่งเป็นพลังให้ทุกคน เป็นกำลังให้ทุกคนนะคะ ในวันนี้ให้สู้กับวันพรุ่งนี้ต่อไป ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดีนะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาในชุดนักเรียน หวังว่าวันนี้ทุกคนจะมีวันที่สดใสนะ รักมากๆเลย